เออ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM Channel ค่ะพี่น้อง มามาพี่น้องมากินตำบักหุ่งค่ะ
นี่เดี๋ยว
ส้มตำด้วยพี่น้องส้มตำจ้าส้มตำส้มตำกับกระดูกหมูพี่น้อง
ไม่ได้
หิวข้าวพี่น้องพักมาเป็นสวนคือเก่าจ้า ก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ว่าไปพี่น้อง บ่เห็นผักบ่เห็นผักแม่พรรณกระติบข้าวกระติบข้าวคือเก่าค่ะกระติบข้าวกระติบข้าว
ข้าวอะไรคือ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ยัง
ข้าวถึงข้าวกล่ำ
กิมจิเป็ดไป
มามาพี่น้องมากินข้าวแล้วแม่พรรณ คุยข้าวยังไง ส้มตำ ผักก็เป็นถาดได้พี่น้อง เขาบ่เห็นแต่ผัก อาสารที่บ่เอี่ยมด้วย แซ่บบ่
จูซี่ไหม
แซ่บอยู่บ่
ข้าวหมู
กระดูกหมูไหม
อืม ครับ
เอาเห็ดขึ้นเหนือเห็ดบ่
อืม อร่อย
อร่อยอยู่บ่ มันเป็น ingredient ของเขา ที่อเมริกันเขาชอบกินแบบนี้ มันจะเป็นพริกของอเมริกัน
อืม
เขาใช้พริกไทย
อืม
เขาใช้พริกไทยหลาย แม่เป็นคนบ่กินพริกไทยแม่ก็เลยได้กินพริกไทย มะระด้วยพี่น้องมะระต้ม มะระกระสมกระตับหุ้งแซ่บอยู่
มันจะได้เก็บไปกิน
กิน ของกินเยอะ
เพื่อไปเต็มตู้เลย
มันสว่างนะ
อืม
ภาพเราสว่าง แต่ว่าโทรศัพท์เหมือนไอ้นี่เหรอเวลาลงมันจะสว่างปกติเหมือนไอ้นี่ หน้าจอใช่ไหมครับ
อือหือ
มันแปลกตรงที่ว่า โทรศัพท์ที่เราทุกเครื่องจะเป็นสีอย่างนี้หมดเลยทุกครั้ง
มันจะปรับสภาพเองตาม
อยากตั้งกระพริบเครื่องเลย
หนูไม่แน่ใจว่าหนูไปตั้งค่าอะไรมาแต่ว่ามันจะปรับแสงเองนะลดแสงเองอะไรเงี้ย
วันนี้อัน iPhone 14อัน
อืม
ราคาเท่าไหร่ลูก
ออกจากกระดูก มือ
800บ่
แปลเรา แปลเราเข้าแล้ว
เราท่านต้มได้พี่น้อง
ไหลออกจากกระดูก
เขากำ
เออจูซี่
อือฮึ
เขาขาวผสมเขา ถ้าหนึ่งมือจักเทียอยู่มันก็เล่นใส่กัน
อืม
ตำม่วง อืม
Very good. สุดยอดเลย สุดยอดเลย
พวกหนุ่ยเส้นหนาจังแสบปะ แย่ป่ะ
เนาะ
อืม
ใช่เหรอ
เอาเธอจำมาได้ป่ะเธอไปกินกับป้าป้าก่อนนะ
ทำไม่ได้
มันเป็นน้ำจิ้มมันไหมลูก อืม เอามาลาดกับแซ่บ
อืม เบบีเบย์
อืม
ใช่
แม่ว่าไปบีเล่ยังแซ่บอันนี้มันเป็น มันได้กินอันของอเมริกันหลายโพด
อ๋อ กระดูกออกจากซี่โครง
ของเขามีกระดูกไหมเนี่ย
อืม
มีแต่เนื้อเหรอ
อืม
ตำบักหุ่งแซ่บตึกเจียวพี่น้อง กินยำไหนก็แซ่บยำนั้นตำบักหุ่ง เอาบักหุ่งข้าวเหนียว
เอาแต่กระดูกเลย
อือฮึ
คือบ่ปาดกินน้อยนั่นเลย
อืม อืม
บ่ห้ามกิน
อืม อืม ไม่ค่อยจูซี่เท่าไหร่
อืมไม่เขาว่าจูซี่เลย
เนี่ย
คือฉ่ำอยู่
อิหยัง
อืม
ดูดิ โคตรฉ่ำ
แซ่บพี่น้อง
ไม่ค่อยใส่ซอส
ลืม ลืมเอาน้ำพี่น้อง
ไม่ออกผิดทาง
แม่พรรณขออนุญาตเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
รสชีไม่กิน ครับ
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้พี่น้องแม่พรรณสิกินต่ออยู่ย่านคลิปยาวย่านพี่น้องเบื่อแม่พรรณ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. Thank you. See you next. Bye bye ค่ะ Bye bye.